สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับเราอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาดูนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหานะครับในเรื่องของการเปิดปิดน้ำนะครับไม่มีเวลานะครับที่จะมาดูแลต้นไม้เนาะหรือไม่มีเวลาที่จะมารดน้ำต้นไม้นะครับเนาะก็บางคนนะครับก็พยายาม ที่จะสรรหานะครับวิธีการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของ การรดน้ำต้นไม้ให้ตรงเวลาหรือรดแบบ ไม่ขาดช่วงนะครับเรียกง่ายว่าต้นไม้ในช่วงนี้นะครับ อันนี้ผม ถ่ายนะ เดือน มกรานะครับ ปลายมกราเนี่ยก็ เข้าสู่ช่วงหน้าแล้งนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมา ดูว่าอุปกรณ์ที่จะมาอำนวยความสะดวกของท่านในการดูแลสวนในการรดน้ำต้นไม้นะครับ มี อะไรที่จะช่วยท่านได้บ้างนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยมีเวลานะครับ จะมีเวลาแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะนะครับ แล้วก็ต้นไม้ที่ผมปลูกนะครับ ก็จะมีทั้งหญ้าให้วัวนะครับ มีระบบของ ต้นกล้วยนะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้อีกหลาย ๆ ต้นนะครับ มีแปลงผักด้วยนะครับ ซึ่งแปลงผักเนี่ยผมต้องรดทุกวันนะครับ ก็เลย ไปเจออุปกรณ์อันหนึงนะครับ เป็น smart เขาเรียกว่า เปิด สั่งเปิดปิดมือถือผ่านมือถือได้นะครับนะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับอันนี้นะครับเป็นตู้นะครับ อันนี้เป็นตู้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ตัวสีขาวนี้นะครับ จะเป็น อุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการควบคุมการเปิดปิดน้ำนะครับ ควบคุมการเปิดปิดน้ำนะครับ ก็อันนี้ก็เขียนแปะไว้นะครับว่าเป็นควบคุมมอเตอร์ 2 แรงนะครับ220 โวลต์นะครับ ก็คือไฟบ้านเราทั่วไปนะครับ ก็คือไฟบ้านเราทั่วไปนะครับ ก็ มอเตอร์ 2 แรงคือยังไงนะครับ ท่านก็ต้องไปดูว่า ในมอเตอร์ในตัวปั๊มนะครับของท่านเขียนว่ากี่ HP นะครับ มันจะเขียนว่า 1 HP HP นะครับ 2 HP นะครับ ตรงนั้นแหละนะครับ คือ ความแรงของเครื่องนะครับ คือ ที่เขาเขียนแรงม้านะครับเนาะ หรือบางรุ่นจะเขียนว่า 750 วัตต์750 วัตต์เท่ากับ 1 แรงม้านะครับเนาะ ก็เผื่อทุกท่านไปเลือกนะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้ เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรนะครับ ในด้านของระบบน้ำเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมก็มองหาอุปกรณ์ที่จะมาช่วย ในเรื่องของ การรดน้ำต้นไม้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ ของกล่องมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ด้านในนะครับ ก็จะมีตัว magnetic เนาะเรียก magnetic แล้วกันก็จะมี magnetic นะครับ มีตัวควบคุมของ overload นะครับ แล้วก็จะมี ภาษาบ้านเราก็คัตเอาท์เนาะนะครับคัตเอาท์นะครับ ตัวนี้นี่นะครับหัวใจสำคัญคือที่อยู่ที่นี่ครับ Sonoff Sonoff คืออะไร Sonoff คืออุปกรณ์อัจฉริยะนะครับในการเปิดปิด ผ่านมือถือนะครับมีแอปพลิเคชันของตัวเองนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะถ้ามีอินเทอร์เน็ตท่านสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็สั่งเปิดปิดผ่านมือถือได้โดยที่ว่าท่านอยู่ไหนก็ได้นะครับ ที่สำคัญคือสวนของท่านต้องมีอินเทอร์เน็ตแต่ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต นะครับตัวนี้สามารถ เชื่อมต่อแล้วเซตตั้งค่าให้ ตั้งเวลาได้นะครับตั้งเวลาการเปิดปิดวนรอบได้นะครับอันนี้คืออุปกรณ์นะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ แต่สำหรับท่านที่ต่อไม่เป็นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเห็นผมไปเปิดดูตาม Lazada นะครับ ก็จะมีนะครับขายกันเยอะนะครับทุกวันนี้เป็นอุปกรณ์สำเร็จมาแบบนี้เลยนะครับ เป็นอุปกรณ์สำเร็จเลยนะครับซื้อมานะครับก็ ราคานะครับ อยู่ที่ตั้งแต่ราคา 900 บาทไปจนถึงราคาหลักหมื่นเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าปั๊มของท่านเนี่ย ใช้ ความแรงขนาดไหนนะครับยิ่งปั๊มที่มีความแรงมากอุปกรณ์ก็จะแพงมากขึ้นนะครับเนาะอันนี้จริงๆถ้า ใช้1แรงท่านก็เลือกให้ตรงกับปั๊มของท่านนะครับ1แรงก็จะราคาถูกลงกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้ผมซื้อมาประมาณพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาทนะครับก็เป็นอุปกรณ์สำเร็จนะครับ เอามาต่อเราก็มีหน้าที่แค่ in กับ out อันนี้ผมเขียนเองนะ in ก็คือไฟเข้าเนาะมีหน้าที่ต่อแค่นี้ไฟเข้าไฟออก ไฟออกออกไปไหนออกไปหาปั๊มน้ำนะครับออกไปหาปั๊มน้ำ ไฟเข้าก็คือไฟบ้านเรานะครับเข้ามามีหน้าที่ต่อแค่นี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เรานะครับจะมีแอปของมันนะครับเดี๋ยวผม EP หน้าเนี่ยผมจะ ทำให้ดูว่าแอปแต่ละอันนะครับเขาตั้งค่าแบบไหนเนาะนะครับตัวนี้ด้านหน้านะครับก็จะมีเป็น auto เป็น off เป็น manual manual ก็คือเราจะเปิดปั๊มเองเนาะส่วน auto ก็คือเราเปิดมานี้เพื่อที่จะรับค่าการทำงานจากตัวอุปกรณ์ Sonoff ตัวนี้นะครับก็เผื่อเป็นทางเลือกนะครับของท่านหลายๆคนนะครับนี่ใช้ในการควบคุมระบบน้ำใน สวนของเรานะครับผมก็ อยากท่านใดนะครับที่จะแลกเปลี่ยนนะครับว่ามีไอเดียดีกว่านี้นะครับอยากจะเสนอแนะมาก็ยินดีครับผมนะครับเผื่อมีไอเดียแตกต่างกันไปนะครับสำหรับของผมก็ใช้ตัวนี้ มาประมาณ เกือบ2 เดือนแล้วครับก็ถือว่าโอเคครับผมก็ ขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่รับชมครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ